สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำแก้วชาเขียวนม ชาเขียวนมแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นนมเย็นก็ได้ อันนี้เราเลือกสีริบบิ้นตามใจชอบได้เลย เป็นกาแฟเย็นก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะใช้แก้ว อันนี้เป็นแก้วชิมใบเล็กๆนะคะ ความกว้างตรงปากจะอยู่ที่สี่เซนครึ่ง ก้น สามเซนนะคะ ประมาณสามเซน ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณสี่เซนครึ่งนี่ค่ะ ทรงมันจะน่ารักแล้วมันจะใส่ตัวนี้พอดีเลย ปากมันนะคะ แล้วก็อันนี้หลอดตัดสามเซนนะคะ จะเป็นแบบตรงหรือเป็นแบบงอก็ได้ อันนี้ตามชอบ ริบบิ้นนะคะ ที่ใส่ในแก้วเราจะตัดสี่เส้น เรียงลงไปทีละเส้นนะคะ ความยาวจะค่อยๆเพิ่มขึ้น สิบเซน สิบเซนครึ่ง สิบเอ็ดเซน แล้วก็สิบเอ็ดเซนครึ่งนะคะ ด้านปลายติดกระดาษกาวสองหน้าไว้ หนึ่งด้าน แล้วก็อันนี้ตัด ยี่สิบสาม นิ้ว สี่เส้นนะคะ เรามาทำแก้วกันก่อน เครื่องดื่มในแก้วนะคะ อันนี้เราแปะไว้แล้วเราก็เอามาพับเข้าหากัน พับเหลื่อมกันประมาณหนึ่ง ให้มันซ้อนทับกันประมาณหนึ่งเซนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วางลงไปเส้นแรกนะคะ สิบเซน ค่อยๆ วางลง เส้นที่สอง สิบเซนครึ่ง วางเรียงลงไปค่ะ อ่า ต้องขยับ ให้ด้านที่เราแปะแปะซ้อนทับกันนะคะ อยู่ อยู่ด้านเดียวกัน ใช้สกอตเทปแปะไว้นิดนึง จะได้ไม่เลื่อนหลุด แปะด้านในนะคะ เส้นที่สาม อันนี้มันจะรวมนิดนึงนะคะ เราขยับ ขยับออกหน่อย แล้วก็เส้นที่สี่ วางครอบลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้แก้ว อันนี้เป็นนมเย็น ใช้สกอตเทปแปะไว้นะคะ จะได้ไม่เลื่อนหลุด จากนั้นเราก็มาทำตัวเครื่องดื่มด้านบน พับริบบิ้น ทบครึ่งค่ะ ตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้งนะคะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สาม คล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้น ด้านบนเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐานสี่ จากนั้นทำฐานแปด พับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง ด้านล่าง ทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐานแปดแล้วหยิบขึ้นมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้มือซ้ายประคองค่ะ เส้นขวาแรกปล่อยลง หยิบขึ้นมาแทน ปล่อยลง แล้วหยิบด้านล่างขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ด้านบนพาดกันอยู่เหมือนเดิม ด้านล่างมีปลายริบบิ้นโผล่สี่เส้น สี่เส้นนี้นะคะ เส้นแรกปล่อยลง เส้นที่สองเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก เส้นที่สามเข้าห่วงแรกออกห่วงสองสอดลอดเบี่ยงไป แล้วก็สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สอดเบี่ยงไปเลย จากนั้นก็ หยิบปลายริบบิ้นทั้งแปดเส้นดึง ใส่เหรียญเข้าไปค่ะ ดึงให้กระชับ พลิกกลับด้าน เราจะทำการพาดสี่ หยิบมาหนึ่งเส้น นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พาด พาดเรียงไปเลย นะคะ ขยับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พาด พาดไปสี่เส้น เหลือสี่เส้น สอดเก็บค่ะ เส้นนี้สอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดนะคะดึง ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงสอง ถัดมาอีกเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองผ่านห่วงสามออกห่วงสี่ สอดลอดเบี่ยงมา ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านสอดเก็บ นับหนึ่ง สอง สาม สอด ครบแปดเส้นพลิกกลับด้านค่ะ เก็บอีกหนึ่งรอบ หยิบขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สอดไปค่ะ สอดเรียงไปเลย ริบบิ้นที่เหลือนะคะ ไหนเหลือเยอะก็สอด เก็บด้านล่าง นับสาม อันไหนสั้นอยู่แล้วก็ตัดทิ้งค่ะ เสร็จแล้วรอสามเส้น รอสามเส้นเราจะมาใส่ ตรงนี้ เจาะทะลุไปก่อน นำทางไปก่อน แล้วก็ ยิงปืนกาว แล้วทีนี้เราก็เอาแก้วที่เราทำไว้นะคะ มา หยอดตรงก้น แล้วก็วางลงไป นี่ค่ะ ได้แล้ว นมเย็น